สิ้นสุดการรอคอย กฟผ.เตรียมเปิดรับสมัครพนักงานประจำปี 2568 ทั่วประเทศกว่า 300 อัตรา การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เตรียมเปิดรับสมัครพนักงานประจำปี 2568 จำนวน 12 ตำแหน่ง รวมกว่า 300 อัตรา ครอบคลุมคุณวุฒิ ปวส ถึงปโท ปฏิบัติงานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยผู้ที่สนใจจะสมัครนะครับ โดยใช้คุณวุฒิตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นไป จะต้องมีผลสอบภาษาอังกฤษตามที่กำหนดด้วย ใครสนใจนะครับว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนถูกต้องตามที่เปิดรับสมัครใน 12 ตำแหน่งหรือไม่ ก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นี้ หรือสแกน QR Code หน้าจอได้เลย หากคุณวุฒิตรง คุณสมบัติครบถ้วน ก็เตรียมเอกสารกันให้พร้อม โดยกฟผ.จะเปิดรับสมัครพนักงาน ระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 5 กันยายน 2568 แล้ว งานมั่นคง เงินเดือนดี สวัสดิการดี มีโบนัส พลาดไม่ได้ ใครสนใจเตรียมตัวให้พร้อมและสมัครเป็นพนักงานการไฟฟ้ากัน